ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับทางช่องนะครับของเซียนนาดีนะครับ ครับมื้อนี้นะครับเซียนนาดีก็ สิมาลงตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับเนาะ ครับรอบที่แล้วนะครับรอบมื้อคืนนะครับเนาะก็หลุดไปนะครับเลขวิ่งเลขรูดของเซียนนาดีก็เข้าแต่เลขวิ่งนะครับ ตัวร่องนะครับวิ่งเด่น3นะครับร่อง4นะครับ ครับสายวิ่งสายหลุดก็สิได้คือเก่านะครับแต่ว่าจับคู่ให้พี่ให้น้องเฮานะครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเฮาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จักเป็นยังไงพี่น้องหรือว่าเป็นน้ำเสี้ยนดีบ่ได้มีเวลาพักผ่อนก็บ่รู้นะครับเพราะว่า ไปเฝ้าไข้พี่สาวนะครับพี่สาวบ่สบายอยู่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะครับ ครับมื้อนี้ก็ได้นอนแค่ชั่วโมงเดียวนะครับเซียนนาดีก็สิเดินทางต่ออีกนะครับ เพราะว่านอนแล้วนะครับนอนอยู่อูเปนะครับพี่น้อง FC ออกมานอนเอาแห้งนะครับไปเฝ้าพี่สาวต่อนะครับ อยู่หน้าบ้านสวนครับพี่น้อง FC ครับตัวเลขก็มีเขามีหลุดนะครับแต่ว่าหลุดมาแล้วนะครับ บ่เคยหลุดโดนปานนี้จักเทื่อนะครับพี่น้อง FC 7งวดซ้อนแล้วนะครับ7งวดซ้อนนะครับพี่น้อง FC ครับรอบนี้ก็ให้พี่น้องเฮาพิจารณาเบิ่งนะครับเพราะว่าตัวเลขแนวทาง ของเซียนนาดีก็เริ่ม มีความรู้สึกว่า มันบ่เข้ามา7งวดนะครับพี่น้องตากะลงให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับสูตรเก่านะครับพี่น้อง FC พี่น้อง FC เฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางก็ได้นะครับเพราะว่า เซียนนาดีก็ต้องลงให้พี่ให้น้องอยู่ทุกงวดอยู่แล้วเนาะครับเนาะ ครับก็ หลุด7งวดซ้อนแล้วนะครับพี่น้อง FC ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเฮาหลายๆนะครับเด้อ ครับเพราะว่า เขาแต่เลขวิ่งนะครับ <coughs> ครับเลขวิ่งของงวดที่แล้วนะครับเนาะวิ่ง4นะครับพี่น้อง FC ล่อง4นะครับพี่น้อง FC เด่น3ล่อง4นะครับ จับคู่ให้พี่น้องเฮา45 24 35 34ก็หลุดไปนะครับพี่น้อง FC เลขออก41 14นะครับ ผลหวยลาวเซียนนาดียังพันได้เบิ่งอยู่ว่าเลขออกตัวใดเนาะครับเนาะ คร่าวๆจำได้แต่ว่า41นะครับล่างนะครับเดี๋ยวสิเข้าเบิ่งในข้อมูลก่อนนะครับพี่น้องที่ บ่มีฮอดเวลาเบิ่งฮอดหวยออกนะครับ บ่ได้ลุ้นฮอดหวยนะครับพี่น้องที่เพราะว่า อยู่ห่างบ่ได้นะครับต้องรอเบิ่งพี่สาวนะครับมื้อนี้ก็ มี ญาติเขาไปเปลี่ยนนะครับเขาไปเปลี่ยนกันสลับกันนะครับก็เลยมีเวลา ออกมาทำคลิปนะครับส่วนอาจารย์อื่นสำนักอื่นนะครับเซียนนาดีก็ ถ้ามีเวลาก็สิลงให้เนาะครับพี่น้องที่ มีเวลาก็สิลงให้พี่ให้น้องเฮาคือเก่านะครับ เอามาตามต่อกันรอบใหม่เนาะครับเนาะ ขออนุญาตเขียนแล้วนะครับ <coughs> เลขสูตรเลขยังพี่น้อง FC นะครับ บ่ได้โชว์ให้พี่น้องเฮาเด้อครับเด้อเพราะว่า อีก30นาทีนะครับเซียนนาดีก็จะเดินทางเข้าอุดรต่อนะครับ บ่มีฮอดเวลานะครับพี่น้องที่แต่ว่าคำนวณเลข ก็คำนวณเลข ประมาณชั่วโมงหนึ่งหัวก็แล้วนะครับ ในนอนชั่วโมงหนึ่งคำนวณหวยชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็สำหรับเซียนนาดีก็เพียงพอนะครับการพักผ่อนนะครับเพราะเป็น นั่นเฮาก็ <coughs> ดูแลเจ้าของอยู่นะครับพี่น้อง FC ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC ที่ให้กำลังใจนำนะครับพี่น้อง FC ครับลาวพัฒนารอบนี้นะครับเนาะ ผลหวยลาวเดี๋ยวจังค่อยไปเบิ่ง ไป ชมนำกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวขอเบิ่งก่อนนะครับผลหวยลาว งวดประจำวันที่8นะครับเนาะ8นะครับธันวาคมนะครับ วันศุกร์นะครับพี่น้อง FC ศุกร์ที่8ธันวาคม ครับลาวพัฒนานะครับพี่น้อง FC 7 งวดซ้อนครับโอ้ยบ่เคยหลุด ขนาดนี้จักเทื่อนะครับเป็นสถิติที่ บ่อยากเก็บไว้นะครับ ครับลาวพัฒนาเซียนนาดีนะครับ <coughs> ครับวิ่งลูดนะครับพี่น้อง FC ครับวิ่งลูดนะครับเมื่อคืนก็เสียเงินนะครับพี่น้อง FC เซียนนาดีก็ ลงทุนไป ก็ บ่หลายทองงวดก้อนนะครับเพราะว่างวดก้อนเซียนนาดีก็ว่าเซียนนาดีถืออยู่ก็เลยบ่ลงทุนหลายนะครับ ถ้าเราถือแล้วเราก็พักไว้นะครับพี่น้อง FC การแทงหวยบ่แม่นเราสิเอา ให้ได้ทุกงวดนะครับบ่สามารถที่เข้าทุกงวดอยู่แล้วนะครับ ครับวิ่งลูด8นะครับ ครับวิ่งลูด8กับ0นะครับพี่น้อง FC จับคู่นะครับ <coughs> ตัวเลขมีอยู่2 4 6 8ตัวเลขมี8คู่เด้อครับเด้อพี่น้อง FC ครับเซียนนาดีสิตัด ให้พี่ให้น้องเฮา ให้เหลือ4คู่คือเก่าแต่ว่าสุดร่อง ก็ให้โชว์ให้พี่น้องเฮาเบิ่งคือเก่าเนาะครับเนาะ28 38นะครับพี่น้อง FC 48นะครับ40นะครับพี่น้อง FC ครับตัวตัดออกนะครับพี่น้อง FC เสียเส้นหน้าดีสิลงไว้ทางขางนะครับเนาะ คัดออกนะครับ ก็มี10นะครับ10นะครับ20นะครับ30นะครับพี่น้อง FC แล้วก็18นะครับ ครับตัวเลขมี8คู่นะครับพี่น้อง FC แต่เซียนนาดีคัดแยกออกตั้งหากนะครับเนาะ คัดแยกไว้นะครับ ส่วนที่คัดแยกนะครับพี่น้อง FC ก็ พี่น้อง FC เฮากับพิจารณาเบิ่งนะครับ แต่เซียนนาดีตัดออกเลยนะครับ ครับเวลาก็ เหลือหน่อยเนาะพี่น้อง FC ว่าเซียนนาดีสิเดินทางแล้วนะครับ <coughs> เรียนให้พี่ให้น้องเขาเลยนะครับเนาะ4คู่นะครับ ครับตัวเลขมีอยู่8คู่นะครับในสูตรเต็มนะครับอันนี้เซียนนาดีตัดออกนะครับ หรือว่าจะมาออกชุดตัดออกก็ได้นะครับพี่น้อง FC ครับอันนี้คัดเป็นชุดเน้นนะครับพี่น้อง FC อันนี้ตัดออกเลยเซียนนาดีตัดออกเลยนะครับเด้อ ตัดออกให้พี่น้องเขาเบิ่งไปพร้อมนะครับเพราะว่า โอกาสมาหน่อยนะครับ10ก็ตัดออก20ก็ตัดออกนะครับ30ก็ตัดออกนะครับพี่น้อง FC ครับเหลืออยู่5คู่นะครับพี่น้อง FC อาจ บ่ต้องงงเด้อครับเด้อพี่น้อง FC เพราะว่า ครับตัวเลขเหลืออยู่5คู่นะครับ18นะครับเป็น ตัวเด่นคือกันนะครับ ที่แรกว่าจะไว้4คู่นะครับแต่ว่ามันมี8มาติดนะครับเนาะเด่น8นะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้องเขาก็แคปหน้าจอไว้ครับลาวพัฒนาวันศุกร์นะครับที่8ธันวาคมนะครับ2566นะครับ วิ่งรูด8นะครับกับ0นะครับเน้นๆ8นะครับ จับคู่นะครับ28 38 48 40นะครับแล้วก็18นะครับพี่น้องพี่ เอาตัวเลข3คู่นะครับเซียนนาดีตัดออกก็มี10 20 30ครับพี่น้องซี่บ่อยาก ตัดออกก็เอาไปลงทุนได้นะครับมีโอกาสได้มาได้คือกันแต่ว่าเซียนนาดีวิเคราะห์เบื้องแล้วนะครับเนาะหน่อยนะครับ วิเคราะห์เบื้องแล้วโอกาสหน่อยนะครับพี่น้องซี่ ครับเหลืออยู่5คู่นะครับพี่น้องซี่ เอาสิวงกลมให้พี่น้องเข้ากันลืมนะครับ กันลืมนะครับพี่น้องซี่18นะครับ28 48 38แล้วก็40นะครับเลข5คู่นะครับพี่น้องซี่ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับเซียนนาดีก็จะเดินทางต่อนะครับพี่น้องซี่ รอบหน้าขอให้พี่น้องเฮา สุขุสุขคนนะครับมื้ออื่นเนาะครับเนาะบ่แม่นรอบหน้านะครับพรุ่งนี้นะครับ มื้อนี้วันที่7นะครับ ลงคลิปมื้อวันที่7นะครับเลขลาวออกวันที่8นะครับพรุ่งนี้นะครับขอให้โชคๆมันๆไปนำกัน กับลาวพัฒนาของเซียนนาดีครับสวัสดีครับ